สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจนะครับจะมารีวิวตัว em19 นะครับตัวนี้เป็นตัวที่นิยมนะครับตัวหนึ่งเลยนะครับนะฮะในตลาดตอนนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบ2หม้อต้ม2ปั๊มน้ำนะครับนะฮะ2หม้อต้ม2ปั๊มน้ำเลยสามารถชงพร้อม steam ได้นะครับรุ่นนี้ นะครับส่วนตัวนะครับเติมน้ำนะตัวนี้เติมน้ำด้านหลังได้3ลิตรนะครับตัวนี้นะครับระบบน้ำทิ้งก็เป็นยกถาดทิ้งนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวขาตัวนี้ทางร้านเพิ่มให้นะครับสูงขึ้นมาอีก8เซนนะครับ มาดูแต่ละปุ่มกันนะครับตัวแรกตัวนี้ก็จะเป็นปิดเปิดครับสวิตช์ปิดเปิดครับนะฮะตัวต่อมาตัวกลางตัวนี้นะครับจะเป็นท่อน้ำร้อนตรงนี้นะครับเวลาใช้ก็เปิดน้ำร้อนฝั่งขวามือก่อนนะครับแล้วก็กดแช่ไว้อันนี้ก็จะเป็นน้ำร้อนนะครับฝั่งขวามือตัวนี้ใช้เสร็จก็ปิดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นชงนะครับจะเป็นชง นะครับพอชงนะครับตัวเลขตัวนี้จะวิ่งตั้งแต่5วิขึ้นไปนะครับนะฮะ จะมีเวลาบอกด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับรุ่นนี้ที่ผมบอกคือสามารถชง นะครับ พร้อม steam ได้นะครับ เห็นไหมครับนะฮะชงพร้อม steam ได้สบายๆนะครับตัวนี้ มาครับเดี๋ยวมาดูการสกัดของรุ่นนี้กันครับ เห็นไหมครับว่าชั้น crema สวยเลยครับสกัดดีมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ชั้น crema สวยเลยนะครับแยกเป็น3ชั้นสวยๆเลยครับ นี่ครับนะครับ สวยมากนะครับ crema สวยมากนะครับรุ่นนี้นะครับท่านไหนสนใจนะครับนะฮะทักหาเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้ นะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนะครับเดือนนี้นะครับ ให้ดูนะครับตัวนะครับ เวลานะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเข็มแรงดันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อน้ำร้อนนะครับ หัวกรุ๊ปนะครับแล้วก็ก้าน steam นะครับตัวนี้พิเศษนะครับที่ผมบอกคือนะครับตัวนี้จะเพิ่มขาขึ้นมาอีก8เซนนะครับปกติแล้วจะเรียบติดพื้นเลยนะทางร้านมาเพิ่มขาเพิ่มให้ขึ้นอีก8เซนแต่ว่าขายราคาเดิมเลยนะครับ ถ้าไหนสนใจนะครับนะฮะทักเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยครับ